สวัสดีครับพี่น้อง นัดเข้าไปเมื่อวานนี่ครับ รังนี่ข้างทางครับบนทางเลยกลางทาง พบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูที่รังผึ้งครับ แบ่งกันกับคนละครึ่ง อยู่หนองไผ่จ้ะ หนองไผ่หินมงคล พอได้แบ่งไหม พอลุ่นลังไหม หน้าผมโอมเลย เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องอีกสักครู่ขึ้นง่ายอยู่ มีกิ่งมีหัวต่อเหยียบ มีกิ่งนี่กิ่งนี่ เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องอีกสักครู่ โอเค ไปนะครับอยู่บนคอละ หมาเห่าอีก เฮ้ เอาละ ทุกคนอย่างใหญ่ครับพี่น้อง ไปก่อน เลย รังเหรอ สวยหรือเปล่าโอ้สวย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  เห็นแล้วเห็นแล้ว รังสวยครับเห็นแล้ว โอ้โห เห็นแล้ว สวยสวยเลย เต็มพอดี หัวน้ำ หัวน้ำก็มีครับสวยอยู่ครับหัวน้ำอุ้มๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคตั้งกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่ ว้าวสวยเลย โอ้หัวน้ำสวยเลย โอเคแล้ว เต็มที่แล้ว ตุ้งไม้ครับพี่น้องเมื่อตุ้งไม้ กบลวงอันตรายครับช่วงนี้ กบอย่าห่างตัว โอ้โหนี่ประมาทไปหน่อยครับอย่าประมาท ห่วงกล้องก็ห่วงคม ก็เลยร่วงอ้าวลุยกันเลยสวยอยู่ เกสร เกสรมีน้ำด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวค่อย อาจจะค่อยแยก ตัวมาไว ปึ๊บ กรีดสองด้านหัวอุ้มๆแบบนี้ เกือบง่าย สวยเลยครับ ออกไปก่อนเดี๋ยวจะเปียก น้ำผึ้งเดี๋ยวจะออกยาก ไป สวยๆเต็มพอดี ชู ไปครับลงครับพี่น้องสวย สวยครับ โอเคครับพี่น้อง กลับบ้านด่วน โห รถจะไม่ไปหาผึ้งแล้วครับ กลับบ้านเลย นี่ก็แบ่งเขาแล้วครับ รังนี้ก็ รังสวยๆเลยครับแบ่งแล้วหัวน้ำ พอได้อยู่ พอได้แบ่งกัน ไปครับ รถยางรั่ว รถลุยครับพี่น้อง โอ้โหหล่น อ๋อต้มไข่สุกเลยครับเลย ไป สวัสดี วันใหม่ครับพี่น้องเห็นรังแล้ว ขับรถบุกมาเลย อย่างนี้แหละยางรั่วเมื่อวานนี่ เมื่อวานหยุดก่อนครับ รถไปทำ รถไม่พร้อมจะออกรบ นี่ครับรังผึ้งอยู่นี่ครับ ด้านนี้ เหมือนเชิงกระดาษแต่ว่าเป็นมองด้านนู้นเป็นแผ่น เดี๋ยวจะไปมองด้านนู้นอีกที่หนึ่งครับ ด้านนี้เป็นแผ่นสวยครับ นี่ครับ อ้าว บังใบหรือเปล่า นี่ครับตรงนี้เป็นแผ่นสวยเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องคือง่ายๆทำครบเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ โอเค เรียบร้อยชุดครบแล้ว ห่างไปอีกจัก ผมว่า อันที่จริงจุดแต่ข้างล่างแหละ เกสรตรงนี้จะเป็นดอกชงโคครับ ดอกชงโค ขาวๆเต็มเลย หวานครับหวานมันเหมือนถั่วกวนครับดอกชงโค ลุยกันเลย ลุยกันเลย ติดกิ่ง ติดกิ่งติดเครือ สวย รังนะสวย หัวน้ำยังไม่รู้ อ่ะขึ้นไปครับขอมคอนเลย เฮ้ย ลุยเลยแล้ว ลุยเลยแล้ว น้ำฟอครับพี่น้อง รังแรกน้ำเวิร์กวัวเมื่อวานเนี่ย ตอนยางแตก น้ำฟอน้ำฟอ เคลียร์เชือกก่อน มืด จึก ตุงไม้ครับพี่น้องเมือกตุงไม้ ปาดรวมกันเลยครับเกสรกับหัวน้ำรังเนี่ยมัน ไม่มีน้ำ จะกินครับ จะลงไปกิน เกสรหัวน้ำ โอ้โหมีแต่เกสร ไม่มีน้ำเลย โอ้โหเกสร มะขาแตกแล้วก็ ช่องโค โอ้ สุดยอด หวานมันเหมือนถั่วกวน รังขอครับพี่น้องที่สวยเลย กิ่งโค้งๆ สวยสวย โอ้โห สวยเลยครับ ไปครับลงครับ โอเคครับพี่น้อง
ครับผม
มีแต่เกสรครับอย่างใหญ่ ปาดเอาขอบๆชิมเฉย ให้เขาดูสีอะไร ที่เทาๆครับ
นี่ครับ ออกส้มเทาๆ
สีส้มออกจะเป็นดอก
ปนกัน
ผับพา สีส้มผับพากับสีเทา ดอกชงโค เอาลองชิมดู เหมือนถั่วกวนครับ มัน
มัน
หวานนิดๆ
เปรี้ยวๆนิดนึง
หนืดคอเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะชิมแกะชิมหน่อย มันครับ ลองกินคู่ก็น้ำผึ้งหน่อยหนึ่งครับ จะลื่นคอ มันครับชงโคหวานมัน รังเท่ากันก็รังต้นมะม่วงเลยครับนะครับ ต้นมะม่วงน้ำผึ้งจะออกสีส้มๆเหลืองเหลืองส้ม พอครับพี่น้องสองรัง รถเสียครับเมื่อวานนี่รถก็ยางแตกบุกไม่ได้วันนี้ก็บุก
บุกไปแล้ว
<laughs> รถหาผึ้งต้องทำใจครับพี่น้อง รถคนหาผึ้งพอครับกลับบ้าน สองลังครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ